และน้อง
มีผู้นำแล้วต้องมีผู้ช่วยไผ่ตึงหันด้วยมาช่วยกันจัดแจงเปิ้นว่ารองบาดิจิตมันตึงแบบแมนนะอันนี้มาช่วยเจงเป็นมันนะเปิ้นว่ารองสมคิดนะมาหอบหัวคิดละตัวกันแหมนะนะชัยชมพูนามสกุลท่านเป็นตัวตีตัวต้องบ้านป้อนของ
อย่างอนงนี่มันท้องว่าหนูภาษาภาคกลางหนู
แหมและหนูเอง
หนู
ปั๊บปั๊บนางออกแต่ อันนี้คือหนูกานี่ไอ้พี่ก็ตึงบักเลยหันละมันเป็นหนูปุ๊บปะหนูแน่แถมกอมตึงละไม่ถามละอีน้องจนได้ วันนี้มางานปล่อยหลวงหัววัดหัวบามีแถวก็ตอกดอกไม
โอ้มาแล้วหัว้วัดนะเจ้าบอกว่าอะอย่างเนอัะ
คร บ นี่โมยินดีต้อนรับนะครับ
มีผู้นำจะต้องมีผู้ช่วยผู้ที่ช่วยมางานแข่งงานขาอย่าเมื่อมีงานกับวัดกับงานเราไม่ออกสัตทาไหลกันมาโลดลงก็หัววัดเปิ้นมาจากไหนเป็นเส้นเป็นสายอะอย่างมาม่วนบุญทก มากันก็อยู่ฮัลโลลงอะอย่างม่วนบุญทกบ้านฟ้อนลำปาง
คณะแม่บ้านบ้านฟ้อนฟ้อนต้อนรับครัวตาลนะครับ
มีนายย่างฟ้อนเปิ้นบ้าตั้งฟ้อนจะไปฮับตอนอย่าเป็นนักเป็นนาป่าเดียวพี่น้องมุนรักศรัทธาลูกวัดไหนมาเสียงย่างเสียงคาแม่บ้านมาใส่เสื้อลายเป็นเส้นเป็นสายไปฮับตอนเปิ้นนา
ครับ
จริง และน้อง
มีตึงหัวว่าก็มีตึงหัววัดยินดีต้อนรับว่าพี่น้องทั้งหลายมากันละตึงยิงละตึงใจเป็นเส้นเป็นสายสิบสาวเจ้าบ้านนะ บาเดียวเปิ้นใจแห่ครัวตาลนะไอ้ยังมันมาม่วนเจ็ดลำ ครัวตาลยังจองยังบ้านเป็นครัวตาลหัววัดหัว วั
เจ้า
ด
ใกล้จะปีใหม่แล้วก็เปิ้นใส่เสื้อลายดอกงามแต่ไว้
บาเดียวหัววัดแล้วก็เข้ามาแล้วจิตใจท่องเที่ยวก็เป็นเป็นนามีปอยหลวงกับวัดกับวาพี่น้องสัทธาสิบสาวเจ้าบ้านเสื้อลายดอกเปิ้งปีใหม่เมืองก้านโกงโลกเรืองแต่นาน้องไทย จริง และน้อง
แม่บ้านบ้านฟ้อนก็เปิ้นขอจ้างฟ้อนอย่ามาเอาอีน้องละอนงแม่ซอยอันนี้เปิ้นห้องแม่ผิวดำมอยสาวแม่ซอยอดีตเป็นจ้างฟ้อน
ฟ้อนยัง
อย่าฟ้อนตอนหับหัวบานมีการมีงานน้องมาได้ขัดคองเป็นตึงจ้างฟ้อนเป็นตึงจ้างฟ้อนน้องอย่าหับตอนดังคนฟ้า
เห็นไหม ก็ฟ้อนอย่างมาดูเนี่ย ฮะ อย่างฟ้อนอย่างพวกเตาอะนม ฮะ
อดีตอนงข้าเจ้าเป็นจ้างฟ้อนตัวอีน้อง มาอย่าเล่าอย่าใส่ ถ้าว่าแม่บ้านบ้านเฮามันบ่หลาย ก็น่าสนใจ๋ อานงน้องเนา อดีตยังฟ้อนงามนา ควรตาฟ้อนตึงมื้อตึงวันม่วนงานศาลา
อันนี้จะฟ้อนเก่าแน่
จี อะไรเนาะ
อันนี้อานงว่าอดีตจ้างฟ้อนแขนมันก็อ่อน เป๋นว่าฟ้อนสาวมอญ ไม่ อันฟ้อนมาเป๋นเจิงเป๋นลาย เอาใจ๋ญิงใจ๋สิบสาวเจ้าบ้านนา บาดเดี่ยวก็ได้แห่คว้าตังละอีน้องน้องวันนา มางานได้มาหันสิบสาวเจ้าบ้านได้มาฟ้อนเป๋นบทแห่งเป๋นเจิงเป๋นลาย
อ่อนอนงเราได้นาวันนะ
อ่อนวัน เป๋นจ้างฟ้อนแต่เดิมแต่เก่า เอามาเล่าหื้อปี้น้องตังหลาย วันนี้เป๋นเจิงเป๋นลาย ยังละมางามบอดน้อย ต้องมาใส่เสื้อแดง ต้องใส่สิ้นสีลาย ฟ้อนเป๋นเจิงเป๋นลาย ร่างกายก็อ่อนช้อย
ได้ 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 ก็ยัง
เอ๊ะ แต่มาตึง ได้ตึงซอ ได้ตึงฟ้อน อันนั้นก็ยังมาเดี๋ยวเนี่ย
ขอเจ้าลูกก็บอก
ฮะ
จ้างฟ้อนอย่าลูกเนี่ย
จ้างฟ้อนอย่าลูกเนี่ยมาเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ คนเดียวบ่ได้
อันนั้นก็เหลียวมาตามพูดหอก ก็เดี๋ยวพอจ้างฟ้อนนะพูดนะครับ
อ๋อ ต้องแพ้เนาะ จ้างฟ้อนนี่แหละ
ฮะ
อันฟ้อนสาวใหม่นี่ฟ้อนไอ้ว่าฟ้อนเล็บนี่เกิดมา
อันนั้นก็ฟ้อนได้
มาฮะกะ
เออ
บ้า อยากเจ้าเดี๋ยวไปใจ้ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเล็บแล้วมันต้อง
เดี๋ยว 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 อะหนู ถ้าตั๋วมาอยู่หัวลงเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
บ่จ้างมัน
โอ้ ไอ้เนี่ยแล้วมาปัดสิ้นปัดผ้าอย่างเดียวเนี่ย
ตัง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 เนี่ย
ขอหื้ออยู่ดึงๆ ขอหื้ออยู่ดึงๆ
ดึงบ่ได้
ลมมันมาตังปู๊นนะน้องเหย
มันเป๋นไร
มันแสบกะ
โอ้ ด่าไปเลย
อยู่ดึงๆ เลยแม่เนาะ
มามี มามี โอ้ วันนี้ปลอดภัยหายห่วงเจ้าขี่ม้า
ฮะ
เออ
ขี่ม้าอย่างไรเนี่ย
ขี่ม้าขาว
ขี่ม้าขาว
แต่ไอ้ปอปอ
ฮะ
ม้าข้าเจ้านี่มีกลิ่น
บ่มีกะ
มี
มีตวย
มีกลิ่นแตงไทย บ่ต้องกั๋วว่ามันจะเหม็น
โอ้ ถ้าพูดกับโตกับแต่งลายเนี่ย เอ๊ะ เนาะ น้องน่ะอู้กั๋นก่อน
บ่ใจ้ น้องอย่าฟ้อนเปี้ยงป้อน เพราะว่าปล่อย
หน้าพ่อ เอาพ่อจะฟ้อนแต่
ก่อน พ่อเอาเด้ เฮ้ เฮ้ น้อง
อีแม่ พ่ออาน้องก็จะฟ้อนเปิ้นเด้อ
ข้าเจ้าอยากเป๋นจางฟ้อน ตะตึงน้อง ตะตึงน้อง เนี่ย ข้าเจ้าอยากเป๋นนางรำมาตะตึงน้อง ตะตึงน้อง
โอ้ อีป้อ มันมาตะตึงน้องแต่กะเดียวหมุนเข้าปุ๊บเลย
ไม่ได้เหรอ
อาน้องนี่นะ
ไปไหน
ฟ้อนดีๆ กะ ถ้าตั๋วแต่งชุดไทยน่ะต้องเป๋นเจิงเป๋นลาย ฟ้อนแขนอ่อน
ๆ อันนั้นมันเปิดกับพี่วิไล
เออ ฟ้อนอ่อนๆ ปะก็อ่อนช้อยกะ
มันอ่อนบ่ได้อย่างเจ้า
ก็เกรงใจ๋ชุดพ่อ
อ๋อ ชุดปะเกี่ยว
พ่อเกรงใจ๋ผ้าสบาย พ่อเกรงใจ๋ผ้าไทยตี้ตั๋วใส่มาพ่อ
โอ้ ไอ้เหย ความเรียบร้อย เหมือนผ้าผ้าใบคนเดียวไปแต่
อันน้องนี่มันยุ่งนะ มันค่อยกิ๋นข้าวตอนแล้วก็
กาลเวลาบัดนี้ เจิญน้องเจิญปี้มาฮับชมฮับฟังจ้างฟ้อนนางรำจากตำบลแม่สอย
สอย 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 อันนั้นเปิ้นฟ้อนก่อน เดี๋ยวเฮาไปว่า
มีตางใด
พุ้น เออ เปิ้นผ่อฟ้อนดาบพุ้นอยู่
อ๋อ พุ้นฟ้อนดาบ
เออ ฟ้อนดาบพุ้นอยู่
กี่เล่ม
บ่ฮู้สักกี่เล่ม
เจ้านี่ฟ้อนได้เป๋นหมื่นเล่ม
แต่น่ะ
แม่น่ะกะ
ไปฝึกตี้ไหนมา ป้อครูเป๋นใผ
ฮะ
ป้อครูเป๋นใผ
เป๋นใผหมัว ตั้งตี้ไหนก็จั่วเฮียนท่านน่ะ
อ๋อ ง่ายง่ายแต่
มันง่าย โห อีแม่ อันอย่างเดินหน้าก็ผ่อจักฟ้อนหมด
เออ บ่ใจ้หรอก ก็ไปเอาทีบมาหื้อน้องอนงอย่า
อ๋อกะ พูดว่ามันเป็นมันได้แต่กระดาษอย่า
ก็ตี้ว่าลุกบ่ได้นี่ ไปบ่ได้นี่ลูก
อ๋อกะ ลุกยากนั่งยากเนาะ
ยากเนาะ ยาก
ลุกก็โอย นั่งก็โอย โอย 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 อีแม่เจ็บเข่า โอย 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 โอย
โอ้ย ก่อนๆ เนอะ อุ้ยเนอะ
โอ้ ไม่อยากอ่านกัน
จะมานั่งทรงคำนี่บ่ได้นะ แห้มมาเนี่ย
ยัง ยัง
เออ บ่ได้
ใจเย็นๆ นะ
ใจเย็นๆ งานปอยหลวงมีสะปะมหรสพนะ มีตึงฟ้อน มีตึงรำ มีตึงซอ เดี๋ยวเปิ้นจะมีอันน้องสีทนกับน้องนงนุชจะมาลำกั๋นอยู่
ฮะ น้องสีทน
น้องสีทนกะ
โอ้ กะ
ดาราเมืองป๊าว น้องนงนุชนี่ดาราจากแม่ออน
กะ
แต่ก็เป๋นเจียงใหม่ ปั๊บ งาม อย่างพื้นนี่นะ
เจ้า
ขาขาวมากๆ ถ้าพอเด้อป้อเน้อๆ
ขาขาว
ขาขาวๆ เอายังก็เปิดฟ้อนกั๋นเนาะ
เจ้า ฟ้อนก่อน สำหรับอีแม่ก็กิ๋นน้ำกิ๋นหนองไปก่อนนะ